เย้
เย
ส้วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แก้วค่ะ
ทรายค่ะ
วันนี้นะคะ แก้วก็จะพามาทัวร์สวนป่าสมเด็จย่าร้อยปีของเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรยะลากันนะคะ ตามมาดีกว่าค่ะ
ตามมาเร็ว
เร็วๆๆค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของสวนป่าสมเด็จย่าร้อยปีของเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรยะลานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทรายน้องทรายดีกว่าค่ะ พาทัวร์เที่ยวสวนสวนป่าสมเด็จย่าร้อยปีกันนะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
เชิญดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ต้นเฟื่องฟ้าค่ะ ที่กำลังจะเจริญงอกงามนะคะ เมื่อมันโตขึ้นนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะก็จะเป็นจุดที่ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยสวยอร่ามนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดินตามแก้วมาดีกว่าค่ะ
มาเร็ว
เพราะในป่านะคะยังมีอะไรอีกมากมายนะคะ ที่น่าเรียนรู้ตั้งเยอะนะคะ ดูบริเวณสิคะร่มรื่นน่าอยู่ไหมคะทางนี้นะคะก็จะเป็นต้นอะไรคะน้องทราย
ค่ะ
ต้นกอค่ะ เรามาใกล้ๆดีกว่าค่ะเร็วๆนี่ก็จะเป็นต้นกอนะคะ ต้นลูกกอนะคะ ที่มีบริเวณต้นใหญ่มากเลย ตอนนี้นะคะ ก็จะมีหลายต้นใช่ไหมคะน้องทราย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นนี้นะคะ
ต้นนี้
ต้นทางนี้นะคะ ต้นทางนู้นนะคะและอีกหลาย ๆ ต้นนะคะ หลังจากที่จะชมต้นกอเสร็จแล้วนะคะ เรามาเจอกับเพื่อนๆโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลากันดีกว่านะคะ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ แล้วตอนนี้ชอบชอบเวลาไหนของสวนป่าสมเด็จย่ามากที่สุดคะ เที่ยงครับ เที่ยงเหรอ ไม่ชอบตอนเช้าเหรอคะตอนเช้าบริอ่าอากาศสดชื่นนี้นะคะ
เรียนนี้ชอบ
โอเคค่ะ แล้วเข้ามาอ่านหนังสือเนี่ยมีความอ่าสบายหูสบายตามั้งคะเพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เงียบสงบมาก ชอบไหมคะ ชอบมากแค่ไหนคะ ครับ ค่ะ ต่อจากนี้ดีกว่าค่ะ ตามมาดีกว่าค่ะ ตามมา
ตามมาเร็วตามมาเร็วเร็ว
ที่ต้นเต่าล้างดีกว่าค่ะ เพราะต้นเต่าล้างเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่อย่าไปเอามือถูกมันนะคะ เพราะมันจะเกิดอะไรคะน้องทราย
คันค่ะ คันมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อต้นลูกเต่าล้างนะคะ เป็นสีเขียวมันก็จะกลายเป็นสีดำนะคะ พอมันกลายเป็นสีดำปุ๊บแล้วก็มันจะแตกกลายเป็นน้ำทำให้เราเนี่ยนะคะ คันนะคะ แล้วก็หายามารักษาทันทีค่ะ
ค่ะ
ต่อไปดีกว่าค่ะ ตามมาตามมา ตรงนี้เป็นบริเวณที่เพื่อนๆนักเรียนเรานะคะชอบมานั่งกันมากที่สุดเลยเพราะว่าจะใกล้กับโรงเรียนพอกินข้าวปุ๊บเราก็จะเดินข้ามมานะคะมายังจุดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ
อ่านหนังสือเตรียมสอบค่ะ
อ่านหนังสือค่ะ อ๋อแล้วชอบบริเวณไหนของเรียนเฉลิมพระเกียรติมากที่สุดคะ
เป็นสวนป่า
อ๋อแล้วสมสวนป่าเนี่ยเวลาน้องมาอ่านหนังสือเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อากาศสบาย
ค่ะแล้วเพื่อนๆสองคนล่ะคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเคค่ะเราจะไปต่อดีกว่าค่ะตรงต้นประดู่แดงค่ะมาดูดีกว่าค่ะว่าต้นประดู่แดงนี่เป็นยังไง
ค่ะต้นประดู่แดงนะคะก็จะเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนนี้ค่ะ
ตามไปใกล้ๆดีกว่านะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นต้นประดู่แดงนะคะเป็นต้นประจำโรงเรียนของเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรยะลาของพวกเรานะคะน้องทราย
ใช่ค่ะ
ค่ะต้นนี้ก็จะมีบริเวณที่ลำต้นสีแดงนะคะเห็นได้ชัดนอกเหนือจากต้นอื่นๆเพราะว่าต้นนี้จะสังเกตง่ายกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็ยังมีอีกทางนึงค่ะก็จะเป็นต้นประดู่แดงเช่นเดียวกันเวลาเพื่อนๆนักเรียนนะคะก็ชอบมานั่งวาดรูปแล้วก็อ่านหนังสือแถวๆนี้ค่ะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือรู้เรื่องเพราะว่าไม่รบกวนเสียงอื่นๆนะคะนอกจากนี้ค่ะบริเวณของสวนป่าสมเด็จย่านะคะก็ยังมีพวกสัตว์ แมงปอผีเสื้อนะคะแล้วก็พวกแมลงต่างๆเนี่ยชอบมาบินล้อมรอบทำให้บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยสดใสร่าเริงนะคะทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่ตรงนี้มากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่ต้นประดู่แดงนะคะและน้องทรายกับน้องแก้วก็ยังจะมี ต้นไม้ดีๆประจำโรงเรียนนะคะอีกเยอะแยะแต่วันนี้ขอลาสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็สวัสดีครับอาจารย์จรูนนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสวนป่าสมเด็จย่านะครับก็คือว่าประวัติความเป็นมาของสวนป่าสมเด็จย่านี้เป็นยังไงบ้างครับ
เดิมๆอย่างนี้นะครับเดิมๆโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลา ได้ประกาศจัดตั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในขณะที่ สมเด็จย่าสวรรคตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พอในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นวาระครบร้อยปีสมเด็จย่า ก็มีพระชนอยู่ก็ร้อยปีพอดี โรงเรียนจึง คิดแล้วก็จัดตั้งสวนป่าสมเด็จย่าเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จย่าเราจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นมันเป็นป่าสมบูรณ์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็น ผืนป่าเดิมอยู่ ในบริเวณของเขตโรงเรียนครับ
แล้วไม่ทราบว่า โรงเรียนเนี่ยครับแต่ก่อนเป็น สถานที่ที่ เป็นต้นไม้หมดเลยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วสวนป่าครับ
ก่อนที่เราจะมารังวัดที่ก่อนที่เราจะมารังวัดที่เพื่อที่จะ จัดตั้งเป็นโรงเรียนของกรมสามัญสมัยนั้นก็เรียกว่ายังเป็นกรมสามัญอยู่นะครับ ยังเป็นป่าไม้นะครับเป็นป่าไม้ลาดเชิงเขาตรงนั้นจะเป็นป่าสมบูรณ์นะครับตรงนี้จะเป็นป่าละเมาะฝั่งนี้ฝั่งด้านทิศตะวันตกของพื้นที่เนี่ยเป็น ป่าละเมาะ เราลองวัดตามตามเอกสารนะครับหกสิบไร่เศษ ในหกสิบไร่เศษเนี่ยมันจะเป็นผืนป่าที่เราจะทำเป็นสวนสมเด็จย่าเนี่ยประมาณสิบห้าไร่ ครับ
แล้วสวนป่าสมเด็จย่าครับมีความร่มรื่นมากเลยใช่ไหมอาจารย์
เดิมนั้นเดิมนั้นต้นไม้ยัง เอ่อ ยังไม่สวยขนาดนี้นะครับ จะมีป่าละเมาะแล้วก็มี ป่าโปร่งอยู่ข้างล่างมีกอไผ่เยอะมาก ครับเราเคยใช้เครื่องจักรนะครับ ปรับ ปรับพื้นที่นะครับเอาป่าโปร่งนั้นออก ก็เหลือเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆนะอย่างเช่นต้นกอที่เราที่เราที่เราเอาลูกมากินเนี่ยต้นกอต้นประดู่ต้นสัตบรรณแล้วก็มันมี ต้น กันเกลาอันเกลาแล้วก็หลายชนิดนะไม้ใหญ่หลายชนิดที่ที่เราอนุรักษ์ไว้ครับ
แล้วได้ตกแต่งส่วนสวนป่าเพิ่มไหมครับ
หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย เราได้รับงบประมาณจากกรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราเราก็มาปรับ ทางเดินถางป่าแล้วก็ทำคูเล็กน้อยทางเข้าที่เป็นทางเข้า และปรับเพิ่มเติมครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์จรูญมากนะครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ สวนป่าสมเด็จย่านะครับขอบคุณครับ
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผู้ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา